ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม อาร์ วี วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำ Code ของผม แปด อี แปด แปด ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม เอ ดี เอส อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไป มาอยู่กันในตำแหน่ง carry เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เราก็จะเป็นแวนเฮลซิงนะครับช่วงเล่นกับโจ๊กเกอร์นะครับก็ค่อนข้างจะแพ้ทางนะ แต่ไม่เคยหวั่นนะครับผมเพราะว่า ได้หมดนะครับผมเออ โอเค อุ๊ย ที่นี่มึงร้านนกกู มาเลย แวนก็โดน nerf มานะครับปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่ามันจะ nerf แต่มันไม่ nerf ฝีมือพี่มันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค nerf นิดหน่อยไม่ได้ทำให้พี่อ่อนลงนะครับผม ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับจังหวะนี้ ไม่ค่อยได้ trade เท่าไหร่นะครับ คือมันเป็นแบบ โจ๊กเกอร์นะทุกคนด้วยความที่มันเป็นโจ๊กเกอร์นี่แหละนะครับมันเลยแบบ มัน trade ยากนะเวลาเรา trade กับมันอะ มาดิเคลียร์ creep นะฮะติเคลียร์ไปเลยนะครับเวลาเรา trade กับมันนะครับมันกด skill สองอ่ะเพื่อนมันมาเติมพอดีนะครับกว่าเราจะได้นัวกับมันนะเออเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปฝืนเล่นนะครับ ฟาร์มไปยาวๆเออก็แท็กไปเหมือนเดิมครับผมเล่น carry ปัจจุบันนี้ต้องฟาร์มรวยๆนะครับฟาร์มเยอะๆเฮ้ยตาย ไม่รอดนะอย่างงี้ ให้ flick ด้วย ไปไหนไอ้น้องโอเคไม่ได้นะครับผม ลัมเบอร์ได้ kill ไปนะครับ ไม่เป็นไร เราไม่เคยหวั่นอยู่แล้วนะครับโอ้ยมันมาละ มาดิเล่นได้นะ บอกเลยไม่มีโจ๊กเกอร์ผมก็กล้าเล่นอะแค่นั้นแหละ นอกจากอเลเตอร์มันจะล็อกขาผมแค่นั้นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ผมขึ้นรองเท้าเกาะเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเรากันตัวล้วงนะครับเจอโจ๊กเกอร์ด้วยนะ รองเท้าเกาะมาค่อนข้างคุ้มนะครับ เอาดิ มาเดี๋ยววะ ไปเล่นได้นะเนี่ย เอาดิ แล้วไงเหรอ รอยกรอยกเพื่อน ผมไหวนะ ผมไหว ยิงผมไม่เข้าเลยโจ๊กอะ <laughs> รองเท้าเกาะเป็นเหตุ โอเค ตีมี่แตกไป เอาดิ มาดิ ก็มาเดี๋ยวเฮียหายไปซะ กูว่ากลับบ้านก่อนละกัน ถอยกันเลย warp ตรงนี้แล้วกันนะครับ warp ตรงนู้นมันอันตรายไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวตายฟรีนะครับ <laughs> โอเค มาดิวะ ให้สอง เหมือนเดิมนะครับ เล่นได้นะ เอาจริงๆอ่ะ คือผมยอมให้มันแบบ stun หัวผมได้นะครับ ผมขึ้น spear นะ คือตาไหนเราโดนตัวล้วงเยอะๆครับ ผมแนะนำให้เราขึ้น item พวกที่แบบบวกเลือดบวกเกราะนะครับ มันจะดีกว่าการที่เราแบบ อะไรอะเราไปเสี่ยงเล่นอะนะครับ เออ คือเราสามารถแก้เกมได้ตั้งแต่ต้นเกมโดยที่ไม่ต้องออกของแก้ทางนะครับ เราออกของแค่แบบแก้ทางแค่นิดๆหน่อยๆ เราก็สามารถเล่นได้ในช่วงต้นเกมนะนะครับ คือเราต้อง adapt ใช้ไว้ก่อนในช่วงต้นนะ โอเค แต่ตอนนี้ผมก็จะเล่น เฮ้ย ผมได้ปั๊มนะครับ ตีมี่อยู่กลางนะ ฟรี กู้ตีฟรี มาดิ เดี๋ยวบอกเพื่อนสลับเลนนะครับผม เดี๋ยวผมไปแทนลิกเตอร์นะ เอากูปิดแชทด้วยเหรอเนี่ย สอรอไปทีนึงนี่ เฮ้ย โอ้โห กูจะตายเพราะ <laughs> จะมัวแต่พิมพ์นี่แหละ มาเด้เล่นได้เล่นได้ยิงฟรีอยู่ ผมยิงฟรีอยู่นะ มาเด้โอ้ยลัมเบอร์ไม่กล้าเล่นว่ะลัมเบอร์จะตายแหละ ไม่เป็นไรนะ โอเค อยากนัว เฮ้ย อ้าว ปัง โอ้โห ไม่ตาย เออเฮ้อมาดิ เฮีย ถอยเลยดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปแท็กเลนกลางนะครับ เดี๋ยวเราสลับเลนแล้วกันนะครับจังหวะนี้ ป้อมไม่มีแล้วนะ ไม่รู้จะอยู่ไปทำหอกอะไรนะครับ เออ เฮ้ยเฮ้ย โหลิกเตอร์โหดเกินนะครับ มาเลย โอเค เราวิ่งไปบนเลยนะครับ เดี๋ยวบนแตกนะครับ คือตอนนี้เราโดนตัวล้วงสองตัวเลยนะครับ ลิงกับอ่าแบทแมนนะ เอามาดิ แต่เราไม่หวั่นอยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า ลิงกับแบทแมนถ้าเจอเซต item แบบเซตของผมไปนี่ ยังไงก็เอาผมไม่ลงนะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูนะว่าเป็นเซตอะไรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเกาะนะครับ แต่ว่าเซต item เนี้ยผมแนะนำให้ออกอ่าเป็น damage สักสามชิ้นนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นเกาะมานะ โอเคลิงมาละ มาเลย เล่นได้เล่นได้ เล่นเลยเล่นเลยเพื่อนเล่นเลย ยิงฟรีอยู่ตีมี่ก่อน ตีมี่ก่อน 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 อ่า มาดิ เป่าหน้า เฮ้ย โอเค มึงชุบเหรอ ยก ยก สวย แตกหนึ่ง มาเดมาเดี๋ยววะ มาเดี๋ยววะ แตกสอง เฮ้ย มาเดี๋ยวกูฟิกไล่ สวย โอ้โห ได้มาสามเว้ย โอเค เลเตอร์รอดนะครับทุกคน โอ้โห โคตรเถื่อนนะครับ แบรนด์ตัวนี้ support เราเล่นดีด้วยนะ ตอนนี้สำหรับลัมเบอร์นะครับ ต้องยกเครดิตให้เขาเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็กด solo rank นะทุกคนนะ เออ มันก็ ตึงบ้างนะครับ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ไอ้น้องหนู โอเค เราเป็นผู้นำเกมครับผม คือผมเวลาเล่น carry ผมรู้สึกว่าถ้าผมเล่นได้ผมก็ห้าวอ่ะ เออ ถ้า sup ตามเราทันก็นั่นแหละครับ สบายนะ เดี๋ยวผมมั่นใจนิดนึงอะครับผม เออ <laughs> มั่นใจเกิน โอเค เดี๋ยวเรา warp ไปเติมเลือดนิดนึงแล้วกันนะครับ มาดิ เฮ้ย ที่มันแปะเลยวะ ตายแล้วน่ะ ไอ้โจ๊ก ไอ้ชวนไม่ตาย เฮ้ย ลิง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 เป็นกะเข้านะครับ อืม แต่ แบทแมนมันอยู่ข้างๆเฮ้ย เอาดิ เอาให้ตาย โอ้โห มัน flicker หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยมันรอดได้ไงวะ มันโดดไกลๆนะ มันเป็นป่าไม่ใช่วะลิงอะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ผมไปเคลียร์เลนบนก่อนนะทุกคนนะ ทีมกูแม่งทิ้งเลนเลยเวน จัดไป โคตรเถื่อนนะครับสำหรับแวน นี่คือ nerf แล้วใช่ไหม จี เอ็ม คือมัน nerf ก็เท่านั้นนะครับ คือสำหรับแวนแม่ง nerf แค่ลด cooldown นะ แต่ damage แม่งเหมือนเดิมนะครับ คือต้นเกมมันก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ดีแล้วไม่ต้องไป nerf ลงอะไรมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า ปรับจากสายเวทอะผมก็ท้อแท้อยู่แล้ว ถ้าปรับไปอีกผมก็ท้อกว่าเดิมอีกนะครับผม เออ ผมชอบเล่นสายเวทมากกว่านะ มันสะใจกว่านะครับ แบบดักพุ่มเป่ากระหม่อมอะไรเงี้ยนะ เออ เอาเรื่อง เดี๋ยวต่อไปเราขึ้นดาบ อ่า ธนูตีไกลนะครับทุกคน ไอเทมแบบทำมาหากินของแวนนะครับ คือแวนระยะตีมันสั้นเว้ย เราต้องแบบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เคลียร์เลนก่อนแล้วกันนะครับ ผมยังไม่เล่นนะ เคลียร์เลนไปก่อนนะ โอเคเนี่ยลัมเบอร์ตัวนี้เล่นโคตรดีนะครับ คือการผมดีจัด เล่นได้นะเพื่อน เล่นได้นะ เอาเลย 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 สวย มาเดี๋ยวเคลียร์ตายไปหนึ่ง มาครับ ธนูยิงไกลกูมา ตีกูซอย แตกสอง มาเลย ก็มาเดี๋ยวเฮียเฮ้ย สวย ขอคิว ลิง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  ขอ กูขอเพื่อน กูขอเลย โอ้โห เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังได้ตัวนี้อยู่ โอ้ ผมว่าไม่ทันว่ะ จะได้เมกาหรือเปล่า เมื่อกี้คอร์สคิวแล้วนะ สวยนะ ได้ป่าวะ ขอ ขอ เออ เฮีย สวย mega kill เอาไลท์ไปหนึ่งทีนะครับผม เอาจริงๆ มึงไม่ได้หยุดให้กูได้เมกาหรอกไอ้เฮีย มึงตีไม่ทันกูเท่านั้นแหละ <laughs> ผมเมื่อกี้ผมฟิกไล่เลยนะไอ้เฮีย เอาเรื่องว่ะ โอเค ต่อไปเราออกเฮียวกะนะครับทุกคน เอาเลือดเอาก่อนนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาเราเจอตัวล้วงอะ เราสามารถแก้สถานการณ์ได้ตั้งแต่ต้นเกมเว้ย ตั้งแต่แบบ ไอเทมชิ้นแรกๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่า รอจนมึงโดนล้วงสักสิบตัวแล้วมึงค่อยมาซื้อของแก้ เออ นะ ก็ขึ้นแบบของกันของแก้เลยตั้งแต่ต้นนะครับ มันจะได้แบบเล่นง่ายๆทั้งเกมนะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้เราค่อนข้างดีนะครับ ได้เปรียบด้วยนะ ได้เปรียบตรงที่เราแบบแม่งตัวต้นเกมแล้วแม่งและเราได้เล่นไง โอเค มาดิ เดี๋ยวเราออกอาเฮียวกะแล้วผมจะขึ้นไม่เกาะสะท้อนก็เกาะสโลนะครับ เน้นแบบยืนเลยนะ เอาเด้ ยิงฟรี มาเดี๋ยวกดธนูยิงไกลยิง ยิงอยู่กูยิงอยู่อุ้ยโอ้โหแม่งล็อกล้อกูไอ้เหี้ย เลเตอร์นะครับ เมื่อกี้ถ้าเลเตอร์ไม่ล็อกล้อผมนะตีมี่มีต้องกดชุบบ้างแล้ววะไอ้เหี้ย โอเค อ่ะแม่งหายตัวสองตัวนะแต่มันจะไหวกับผมได้ไงอะ ผมมันแวนโนหนึ่งอะ โมอีกแล้วนะครับทุกคน มาเลยเล่นได้เพื่อน ยกสวยๆผมซอยบ้านก่อน คนจริงยิงบ้าน คนจริงยิงบ้านโอเคบ้านแตกสแลกขาด มึงไปไหนวะ โอเคแตกมาอีกหนึ่ง มาเลยสวย โอเคครับ ฝั่งนู้นแตกมาสามตัวนะ มาต่อไปกูขึ้นแบบ เกาะสโลเลยแล้วกันนะครับทุกคน มาเลย ลิงทุบกูทีเถอะวะ <laughs> มึงทุบกูทีเถอะวะ โอเคเดี๋ยวเราถอยก่อนแล้วกันนะครับ ขอบัฟได้เปล่าวะ ไม่ได้สงสัยจะไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ยอ้าวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ ไปไหนอ่ะลิงได้สวยยกโดนนะ ไม่รอด โอเคเก็บมาอีกสอง สิบคิวนะครับสิบแปดต่อสิบสกอร์จบเกมหรือเปล่า น่าจะไม่จบนะเขาเหลือสองตัวนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปเคลียร์บนนะครับ เคลียร์บนแล้วไปเอา dark ต่อนะครับทุกคน สิบวิ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆ ขอ buff แดงได้ไหมเออเฮลขอสัก buff เถอะ โอเคครับ มา มังกร ชน สวย ก็ประมาณนี้นะครับแวนนะคือแวนก็คือแวนนะแม่งก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่ว่าวิธีการเล่นเราก็ต้องแบบหาจังหวะยิงฟรีให้ได้นะ เรา ธนูยิงไกลเอาจริงๆถ้าเราเจอตัวระยะอะครับแบบพวกแบบ mage mage ที่อยู่แบบระยะหลังที่มันคอยใช้ skill poke เราอย่างเงี้ยเออเราควรออกนะเพราะเราไม่ถึงตัวมันอยู่แล้วนะครับไอ้พวกนี้มันทิ้งระยะนะเพราะฉะนั้นอะ ธนูยิงไกลนี่ค่อนข้างดีนะทุกคน คือจริงๆออกทุกตาก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องรอโดนแบบตัวหลังอะไรเงี้ยนะครับ คือออกมายิงฟรีก็ได้นะครับมันก็ค่อนข้างจะง่ายนะโอเคเดี๋ยวเราเอาบนนะครับทุกคนเพราะว่าผมปล่อย dark ไปเลนล่างละ มาดิโอ้โห อยาก fight ไว้เฮีย ของครบเลยอะตอนเนี้ย <laughs> มาดิ เอาป้อมเลนบนกันนะครับผมทุกคน มาเราก็ยิงลมไปก่อนนะครับ ยิงเฮ้ยเอาดิเอาดิตาย สวยอ้าวมึงอยากใช้ตายเกิดเหรอ เป่าหน้าไป มาเดี๋ยวกูฟิกไล่โอ้โหฟิกติดโอเคแตกสอง แตกสามสวย ก็แค่นั้นนะครับมากูสับของ มาเดี๋ยววะ <laughs> สับดาบอึดมาก่อนนะทุกคนตายเกิดเราไม่ใช้นะเราใช้ดาบอึดแทนนะโอ้อาเลเตอร์ฝันดี <laughs> นี่แม่งไม่มีใครตีด้วยเฮียกูเอาซะ โอเคก็ จบเกมนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ โคตรเวอร์นะครับ โอเค ตอนนี้ก็จัด mega kill ไปหนึ่งดอกนะครับผมทุกคนเกือบไม่ได้นะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะไม่ทันแล้วนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแวน ยังเล่นได้ไหมในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เล่นได้อยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับ แม่ง อ่า nerf แค่เรื่องของการลด cooldown skill สองแล้วก็ skill สามใช่ปะ อืมซึ่งไม่มีผลอะไรสำหรับแวนอยู่แล้วแวนมัน มี stack ก็จบอะไม่จำเป็นต้องมี skill อะเออเข้าใจปะ เออมันมันแค่นั้นอะนะครับ มันยิงแรงอยู่แล้วเหมือนเดิมครับต้นเกม ถ้าเล่นกับ roam ดีๆ แบบ roam ยืนเป็นหรือเรากดกับเพื่อนแล้วเราให้เพื่อนแบบเป็น roam ให้เราอย่างเงี้ย ผมแนะนำนะแวนนี่คือเป็นตัวละครที่แบบ
ไต่ rank แบบค่อนข้าง chill เลยนะครับผม เป็นตัวที่แบบโอ้โหแบบ solo rank หรือแบบเล่นกับเพื่อนนี่ก็จะง่ายเลยนะครับ ดู set item ผมตอนนี้ โคตรถึกนะครับ บอกเลยว่าลิงกับแบทแมนก็คือล้วงไม่ตายนะครับ ก็จริงๆแวนมันตีแรงอยู่แล้วนะครับ item ไม่ต้องเยอะนะครับ item แค่แบบพอประมาณนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตอนนี้นะ ก็เป็นแนวทางการเจอตัวล้วงแล้วกันนะครับ ไปละ